สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม GTA San Andreas
I said
แต่วันนี้เรามาเป็นภาคที่เขานำมาทำใหม่นะครับผมเป็นภาคที่มีชื่อว่า
trip.
gta san Andreas the Trilogy นะผมหรืออีกชื่อหนึ่งมีชื่อว่า Definitive อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้วะ <laughs> ผมก็จะมาลองเล่นเกม จี ที เอ ภาคที่เขานำเอามาทำใหม่ดูทุกคนเห็นภาพมันบรรยากาศมันได้เลยบรรยากาศมันดีมากเลยทุกคนเนี่ยอันนี้คือผมปรับภาพแบบสูงแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ปรับสุดอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าแบบสเปคคอมผมมันก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมโอเคทุกคนในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเสพบรรยากาศในเกมนี้ซึ่งต้องบอกทุกคนเลยว่าไอตัวเกมที่ผม
Am I invisible over here?
นำมาเล่นเนี่ยผมได้ทำการลง save ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทุกคนผมขี้เกียจเล่นในเรื่องขี้เกียจเล่นเองผมก็เลยลง save ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งเลยนะครับแล้วตอนนี้ <laughs> มันมีรถถังจอดอยู่หน้าบ้านของเราเป็นไงโคตรที่อันนี้น่าจะเป็นรถถังอของแก๊งเรานะครับผมไม่รู้เหมือนกันในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปขับรถเล่นแบบว่า กินลมชมวิวชมบรรยากาศในเกมอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็น
What is this shit you're drinking?
แก๊งที่อยู่ตาม
Can I get my drink on?
บ้านของเรานะครับผมนี่จะเป็นแก๊งแบบเสื้อสีเขียวทุกคนดูแบบเงาดู texture พวกบ้านนะผมโอ้โหเรียกได้ว่าแบบทำออกมาแบบดีเลยนะคือภาพเนี่ยทำออกมาค่อนข้างจะดีเลยแหละแต่ผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมไปดูมาเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องเดิมๆอะไรก็เดิมหมดเลยเพียงแค่เปลี่ยน
Oh, homie, that fool stepped out the car.
ภาพให้มัน
I suck.
ดูดีขึ้นแค่นั้นเองนะครับภาคนี้เท่าที่ผมรู้มานะแต่ก็นะวันนี้ผมจะมาลองเล่นดูนะครับผมไปเราไปไหนลองหารถดิลงรถเรามีรถหรือเปล่าเปิดประตูอ้าวมีมอไซค์แค่คันเดียวโอเคโอ้ยยาวรถติดลิขสิทธิ์ไอ้บ้าเอ้ยปิดก่อนปิดก่อนแป๊บหนึ่งโอเคไปทุกคนครับอ๋ออ๋อวัยรุ่นเมกามันต้องยกล้อเว้ยนี่เป็นไงโอ้โหทุกคนบรรยากาศในเกมตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะขี่รถเดี๋ยวผมขออนุญาตดูพงแผนที่สักครู่หนึ่งนะครับว่าไอ้แมปร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เราเอามาเนี่ยมันเปิดกี่เมืองน่าจะเปิดเมืองแล้วนะครับเปิดทุกเมืองนะครับเพราะว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหทุกคนครับโอ้โหผมจะพาทุกคนเนี่ยชมบรรยากาศในเกมไปเรื่อยๆนะครับผมหารถถ้ามันลงมอดได้ผมว่าโอเคเลยนะภาพสวยขนาดเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ตึกไอ้สูงๆนะครับผมผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะแต่ผมจะพาทุกคนไปแบบว่าไปยืนดูว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ยมันสวยสักแค่ไหนทำไมมุมกล้องมันหันยากจังนี่นี่ตึกข้างหน้าเราเลยครับทุกคนตึกสูงๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็มองลงมาว่าบรรยากาศน่ะมันแตกต่างจากภาคเก่าแบบมากเลยทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่ามาทางนี้หรือเปล่านะโอเคน่าจะมาถูกทางนะแต่อ๋อนู่นนู่นมันจะเป็นทางที่เป็นสะพานขึ้นไปนี่ใช่หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ แป๊บขอลงรถไปดูก่อน อ๋อ นี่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  โอเค โอ้ดีนะมันไม่เปิดเพลงให้เราไม่งั้นติดลิขสิทธิ์ได้เลย นี่ตึกนี้เลยครับ ไป กดชิปเป็นการวิ่งเร็ว อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันมีให้เราขึ้นตรงนี้อยู่ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ มองลงมาจากด้านบนตึก มาดูกันซิว่าจะสวยขนาดไหน เอ้ย มันมีให้โดดร่มด้วย โอ้โห ทุกคนดูครับ อือหือบรรยากาศ ดีมาก ภาพสวยมาก คือดีเลยอ่ะ เผลอๆในภาพแบบบรรยากาศคือหมายถึงบรรยากาศนะตีแบบกว่าภาคห้าด้วยซ้ำอ่ะ แบบว่าบรรยากาศในเกมนะไม่ใช่พวกแบบรายละเอียดอะไรแบบต่างๆนะ คือผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยว่ะแบบ มันดูแบบ realistic อะครับทุกคน realistic ก็คือแบบดูธรรมชาติดูสมจริงอะไรประมาณนั้น โอเคไหนๆก็ขึ้นมาทั้งทีเดี๋ยวผมแวะไปดูอะไรแถวๆนี้หน่อยเผื่อมีอะไรให้เราเก็บ ไม่น่าจะมีอะไรนะรอบๆเนี้ย เฮ้ยโอ้ไม่ได้ตั้งใจจะโดดแต่ก็โดดเลย กลางร่มตัวไหนอ๋อกลางร่มเกือบไม่เป็นชิบหายเอ้ยไปข้างหน้าไปข้างหน้า แล้วมัน มันเดินไม่ได้ มุมกล้องหันยากมากอ๋อมันต้องคุมมุมกล้อง นี่ลงหน้ารถตำรวจเลย สวัสดีครับคุณตำรวจไม่ทราบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 อะไรวะเนี่ย เอาเอาเอา อยากตายก็ไม่บอกโอ้โหอยู่ดีๆก็ไปต่อยรถตำรวจแล้วก็ปืนยิง อะไรกันครับเนี่ย นี่มันอเมริกาหรือรัสเซียทำไมมันเถื่อนอย่างเลย จริงๆในตัวละครเรานะครับที่มันเป็น safe ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุกคนดูครับโอ้โหมีปืนนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับนี่อันนี้อะไรเนี่ย เอ็ม สิบหก น่าจะเป็น เอ็ม สี่ นะครับนี่ลูซี่ ลูซี่สองกระบอกแล้วก็ปืนเล็ก โอ้ยปืนเล็กคู่ด้วย นี่ที่สำคัญคือมันสามารถ แบบ
Yeah, got a gun in your face, huh?
นี่ครับสามารถแบบ mark เป็นสีขาวแบบนี้ได้ครับว่าเรากำลังเล็งใครอยู่อะไรประมาณเนี้ย
Out of my face, ese.
เดี๋ยวผมจะไปลองต่อยคนดูทุกคน ผม รู้สึกว่ามันมีแอนิเมชัน
Come on, punch!
นี่ไงอ๋อกังฟูป่ะ
Sugar.
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเฮ้ยคุณลุงคุณลุงเอ้ยคนหน้าเหมือนคนที่ต่อยตำรวจเลยวะ
I think my dad's got
เอาปะล่ะเก๋าไหมเก๋าไหม ไม่เก๋า อ่ะ
Oh, you real hard, huh?
ตุ๊ดหรือเปล่าตุ๊ดหรือเปล่ามาดิมาดิโอ้โหวิ่งวิ่งโอ้โหป๊อตเกิน ไม่แน่จริงนี่ว่าเอ้ยหนุ่มเซอร์หนุ่มเซอร์ไอ้น่าจะเป็นหนุ่มโรงงาน โอ้แต่งตัวเซอร์มาเลย ว่าไงเพื่อน สักหมัดไหม ไม่กล้าเหรอไม่กล้าหยองเหรอชื่อเสียงเรียงนามเอ้ย อ๋อ คู่บ่าวสาวงั้นหรือ โอ้โหหวานหวานซะเหลือเกิน อ้าวทิ้งปล่อยมือแล้ว อืออือสักทีไหมสักที <laughs> นี่เอาสักทีไหมเนี่ยเอาสักทีไหมเนี่ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะพี่แกเอาว่ะ มาเลยมาเลยรู้จักเปล่ากังฟูอ่ะรู้จักเปล่ามาต้องวางมวยกันแล้วจังหวะนี้เอาดิต่อยมาดิต่อยมา ต่อยมา ต่อยดิลีลาเยอะไม่แน่จริงนี่หว่าไม่แน่จริงนี่หว่า มาเออเออเออ อู้อู้มันมันเอาเรื่องมันเอาเรื่องอย่างวะ เจอท่านี่ทีบทีบโอ้โหมันเตี้ยครับตัวมันเตี้ยมันหลบได้มันหลบได้ ใส่ท่าไม่ตายใส่ท่าไม่ตายอุ้ยคุณตำรวจมาจากไหน เอาเหรอเหรอตำรวจก็ไม่เว้นจังหวะนี้ต่อให้สองต่อให้สอง มาเลยก็มาดิก็มาดิ โอ้ยเตะโดนเสาดังปึ้งอืม อืมอืมเอาวะละเอาวะล่ะตำรวจก็ไม่เกรงกลัวจังหวะเนี้ยบอกเลยมาให้หมด เฮ้ยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งนี่ตกลงกูมาทำอะไรกันวะเนี่ย เออเอาปะล่ะสองดาวแล้วสองดาว ผมไม่ได้ใช้สูตรอมตะนะครับมาบอกเลยว่าผมมามาผมไม่กลัว เราต้องหยิบไฟเพลิงออกมาแล้วก็เผาเอา มันไปไหนของแกวะเนี่ยนี่เผาเลย มาขมอขมออุ้ย อุ้ย โอ้โห รถระเบิดเลย โอ้มีการใช้ปืนเกิดขึ้นมีการใช้ปืนเกิดขึ้นผมต้องหาที่หลบ หาที่หลบด่วน ทำไมกล้องมันหันยากจังอยู่ไหน กี่ใครยิง กี่ใครยิง หายไปไหนแล้ว หุย <laughs> นี่ผมต้องการรถผมต้องการรถเอารถมาเอารถมาไม่ใช่คันนี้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 สวยมากเท่มากผมต้องการออกมา get off get off โอ้โหชนประตูเกือบพัง เฮ้ยปิดเพลงปิดเพลงเราติดลิขสิทธิ์ โอ้โหเกิดการชุลมุนวุ่นวายกันแล้วจังหวะนี้ผมไปแล้วเด้อไม่อยู่เด้อ เอาวะเอาวะโดนตำรวจไล่วะ มาจากภาคที่แล้วภาคนี้ก็ไม่เว้นครับ <laughs> เออแล้วถามว่าทำไมภาคที่ลงมอดได้หรือว่าภาคเก่าทำไมผมไม่เล่นมันเข้าเกมไม่ได้ทุกคนไม่รู้เป็นอะไรครับ แต่ผมต้องไปแก้ใหม่ก่อนไป กะว่าจะพาทุกคนมาขับรถเสพบรรยากาศในเมืองแต่ดันตำรวจมาจับเฉยอะไรกันวันนี้ เออเดี๋ยวเราจะขับรถไปริมทะเลดีกว่าเราไปดูน้ำทะเลซิว่าน้ำทะเลเป็นยังไงกันบ้างอุ้ย อุ้ย อืมตีลังกาเลยจังหวะนี้ อืมมันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมว่ะ เออมุมกล้องมุมกล้องเฮ้ย เอาวะล่ะเอาวะล่ะ เฮ้ยรถเรายางรั่วรถเรายางรั่ว มันไม่ยอมอันนี้มันไม่ยอม ตำรวจดี <laughs> หลบไป รถเราจะระเบิดแล้วทุกคน โอ้โหโอ้โห ยังเถื่อน โอ้โห มีเฮลิคอปเตอร์มาด้วยจังหวะนี้ รถผมยางแตกแล้ว โอเค ผมว่าผมต้องไปหารถคันใหม่ก่อนไม่ได้นะคันนี้ ลงมาลงมาลงมา ต้องไฟสักหน่อยทุกคนครับเราจะหนีอย่างเดียวไม่ได้ครับ มา ไม่กลัวเฮ้ย อุ้ย มาสิครับก็มาสิครับผมจะตายผมจะตายอู้อู้ อะไรกันวะ เมื่อกี้โดนระเบิดฉี ไปทุกคนครับเราได้อาชีพใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไป ขับรถพยาบาล โอเค เปิดวอตัวไหน โอ้มีผู้ป่วยอยู่แถวนี้โอ้ไปไปไปรับคนป่วยโอ้โอ้ชิบหายกว่าจะไปถึงกูจะตายก่อน <laughs> โอเคมาแล้วมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาคัมอน โอเค โอเคเอาไปส่งโรงพยาบาลสิบห้าวิ มีเวลาให้สิบห้าวิงั้นหรือ โอ้ปิดไฟได้ไหมเกลียด รำคาญ ดิฟดิฟ โอเคถึงแล้วผมไปได้เลย โอเคผมไปละ เฮ้ยมีมอไซค์ว่ะมอไซค์ว่ะ เดี๋ยวไปหาเรื่องมอไซค์หน่อยเป็นไงอ้าวไปแล้วเอ้ยนี่รถรุ่นอะไรที่สวยผมต้องการรถรุ่นนี้ นี่จอดไว้กลางทางเลย อือหือรถคันนี้สวยออกมาผมขอผมขอคันนี้ เอาตำรวจมาพอดีอะไรวะเนี่ย เอ้ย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  เออเออยิงช่วยหน่อยยิงช่วยหน่อย เอ้ยปิดติดลิขสิทธิ์ครับ อู้ตรงนี้เป็นวิววูด จริงๆมันจะเป็นฮอลลีวูดใช่ไหมแต่ภาคนี้มันเป็นวิววูด ไปเดี๋ยวเราไปซิ่งริมทะเลกันหน่อยทุกคนครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยว่ะ เฮ้ย ฝนตก อ่าไปทะเลไม่ใช่ไปทางนี้สิไปทะเลมันต้องไปทางนี้ ใช่หรือเปล่าวะจะจำจำทางไม่ได้ ไปทะเลมันต้องไปทางนี้ อันนี้ทางไปไหน อ๋อนี่ทางทางนี้มันออกไปบ้านนอกนี่ใช่ไหม ไปชนบท ไปเราลองขับไปเรื่อยๆกันก่อน ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ะโอ้บรรยากาศฝนตกครับทุกคน อ๋อ มีวิบากด้วย เออ ตอนนั้นคือคิดถึงช่วงตอนวิบากจริงๆเลยแบบแบบ ภาคเก่าอ่ะผมชอบเอาวิบากมาขับมากทุกคนมันแรงดีครับ เลย อันนี้ผมจะพาทุกคนขับข้ามเมืองกันไปเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูเมืองใหม่กันหน่อยว่า มันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างเมืองนี้ โอ้โห ฝนตกหนักมาก น้ำฝนโปรยปลาย นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย เออ โอ้โห ทำกราฟิกออกมาได้ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ บินโก บินโก นี่มันร้านอะไร ยี่สิบสี่ เซเว่น ยี่สิบสี่ เซเว่น เหรอ ต้องลองเข้าไปดูสักหน่อยแล้วว่ามีอะไร นี่มาถึงเมืองใหม่ทั้งทีเราต้องเข้ามา อ๋อ นี่มันร้านไก่ ไปเราไปยืน ซื้ออะไรกินหน่อย
Yummy doodle do, how may I serve you?
โอเค มันบอกว่ามีเมนูที่จะให้เราดูต้องการอะไร คลักกินฮักมิล เอาสลัดมิล เออ นี่แหละผมต้องการ โอ้โห พี่แกยกหลาย
The chewy bits aren't harmful, sir.
ถาดเหลือเกิน <laughs> โอ เค ผม เอาถาดนี้
You might be lucky enough to find a feather.
โอเค เออ อันนี้ผมกินแล้วอ่ะ ผมกดซื้อแล้วมันกินให้เลย อ๋อ หาเรื่องในร้านนี้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ใครพูดอะไร พูดอะไร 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 อ้าว ตายเลย อะไรวะเนี่ย ป๊อตจังวะ อู้ ไม่เอาไม่เอาไปดีกว่า เมืองนี้มีแต่คนแบบป๊อต อู้ ให้มันรถหรู อู้ คุยอะไรกัน
Back here and pick up my purse.
โอเคทุกคน คลิปนี้ผมคิดว่า ผมจบไปเท่านี้ดีกว่าป่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพาทุกคนไปดูอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่มีคอนเทนต์อะไรจะมาทำวันนี้นะ <laughs> ก็พามาลองเล่นเฉยๆ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมคลิปนี้ ก็ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ